รถคันนี้เกิดมาเพื่อทำลายทุกสถิติ Fury คือชื่อของเครื่องยนต์ V8 twin-turbo ขนาด 6.6 ลิตร ที่ให้พลังถึง 1,817 ม้า ที่ดังก้องและคำรามอยู่กลางลำของ Hennessey Venom F5 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Assetto Corsa นะครับผม วันนี้เนี่ยเรามาทดสอบอากาศยานอีกหนึ่งลำนะครับผม จากสำนักแต่ง Hennessey มันจะสามารถทำลายสถิติเดิมที่เราอุ๊ย อะไรอ่ะ คนนี้เสกนี่ ทำไมสภาพเป็นอย่างนั้นล่ะ มันจะมาทำลายสถิติเดิมของเราที่ 506 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้หรือเปล่า ต้องมาดูในคลิปนี้นะครับผม หวัดดี Bugatti Bolide และคันนี้คือ Lamborghini Aventador F1 มี F1 วิ่งอยู่ wangan แล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> โอเค อุ้ย โอ้โห กระทิงขวิด F1 นะครับ ไปซ้ายครับ กดต่อ ออกขวา เฮ้ย รอดพอดี ก่อนที่เราจะไปถึงความเร็วสูงสุดของคันนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบรถคันนี้นะครับ รบกวนเลื่อนลงไปกดไลค์ให้ผมรู้หน่อย ผมจะได้เอามาวิเคราะห์ข้อมูลได้นะครับ ว่าส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆเนี่ยชอบรถแบบไหนกัน ถือว่าเป็นข้อมูลให้ผมแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม และข้างหน้านั่น โอ้โห เรียบร้อยดิ F1 ล่วงไปแล้วครับ F1 ล่วงไปแล้ว แล้วก็ เฮ้ย โอ้โห เกเมล่าก็ล่วงไปแล้วครับผม ข้างหน้าเราคือ Bugatti Chiron Super Sport ใช่ไหมขอไปดูใกล้ๆใช่เลยครับผม คันนี้คือ Bugatti Super Sport 300 บวกเนี่ยครับผม ที่หลายคนเนี่ยขอกันเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าผมลัดคิวเอา Hennessey ขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย คลิปของวันพรุ่งนี้จะไม่ใช่ Corza แล้วนะครับผม จะเป็น Forza แทน คลิปของวันพรุ่งนี้จะเป็น Forza Horizon 5 นะครับผม เราก็เลยเอาคันนี้ขึ้นมาเล่นก่อนนะครับผม เราอาจจะไม่ได้กลับมาเล่น Assetto Corsa กันอีกสักพักนะครับผม ผมจะลงคลิปวันละ1คลิปสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนผมนะครับผม สามารถที่จะกดสมัคร Membership มาได้นะ ผมก็จะตอบแทนด้วยการให้สิทธิ์ในการดูคลิปวิดีโอก่อนชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะ อุ๊ย ชิดยา F1 เรียบร้อย รอผมแป๊บหนึ่ง กลับมาสู่เส้น wangan ครับผม ข้างหน้าเรา Lamborghini Aventador เอาสักหน่อยไหมล่ะครับ เอาสักหน่อยไหมล่ะ เบิ้ลคลัตช์ใส่ด้วยครับ Gemera หลบไป Gemera หรือ GTR วะเมื่อกี้ โห นี่ F1 นะครับผม เราก็แซงเสียหมดนะครับ F1 โอ้ยเราตำรวจ ว่าไงครับ Super Sport 300โอ้ยโอ้ยโอ้ย GTR นี่หว่า GTR ร่างพิเศษใครที่อยากจะดูนะครับกด Subscribe รอไว้เลยเดี๋ยวมาเล่นแน่นอนเฮ้ยโอ้โหกูเกือบเป็นคนที่ดื้อเอง รอบนี้เกือบดื้อเองตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ความเร็ว400นะครับผมบอกเลยว่า บนความเร็ว400เนี่ยเราเซียนมากเราขับจนชินแล้วนะครับ โอ้โหมึงอีกแล้วกลับมาต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ที่เราต้องระวังเป็นพิเศษวันนี้เลยคือ F1 นะครับผมขับค่อนข้างดื้อเลยมาเราจะไต่สู่เพดานบินสูงสุดของคันนี้นะครับจะล้มสถิติเดิมเราได้หรือเปล่าผมว่าแล้วผมลืมอะไรผมลืมเปิดแมปซ้ายล่าง ลืมเปิดแมปซ้ายล่างทุกคน ไม่เป็นไรถือว่าเราชินทางแล้วแล้วกันนะเราขับมาหลายคลิปแล้วเราน่าจะจำทางได้แล้วล่ะ โอ้โหกดไป450ครับ หมดแล้วเหรอมี6เกียร์เลยมี6เกียร์เหรอสเปคมันไม่ได้มี6เกียร์นี่ทำไมเกมให้มา6เกียร์เองวะ ลบลบลบ F1 ลบ480ครับ และ490เฮ้ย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 500เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ เอาวะ502เฮ้ยนี่มันสถิติเดิม503แล้ว504 505อุ้ย เฮ้ยเอาใหม่เลยครับไหนๆก็ไหนๆเราจอดแล้วทำ0ถึง400กันดีกว่าเราต้องใช้รอบเครื่องที่เหมาะสมนะครับผมสวมดสอนมาไป 7K เหมือนมีใครตามตูดมาอ๋อไม่ใช่เสียง GTR โอ้เสียงยังดังอะ มาครับเราต้องเอาไว้ได้507เพื่อทำลายสถิติเก่า จะทำได้หรือเปล่า ทำได้หรือเปล่าครับตอนนี้ไป400แล้ว หุย หุยโอ้โหโคตร โคตร <laughs> ภูมิใจในตัวเองสัส โอ้อันนี้ไม่ได้ละอันนี้ไม่ได้ละไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอเคยังอยู่ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ <laughs> เกือบตายแล้วกู440ครับ โอ้ไฟแลบ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้เกมเมล่า เดี๋ยวถ้า F1 มึงชนกูล้อพังนะกูจะลบมึงออกจากเกมผมว่ามีทุบสถิติอะครับถ้าได้ทางดีๆเสียง GTR นี่ดังมากอะ เสียงโคตรดัง ฮึบ โอ้โหดึงเบรกมือไม่ช่วยอะไรอีกแล้วคันนี้ผมว่าขากลับเนี่ยมันต้องได้แล้วล่ะครับทุกคนฝีมือเราอะไม่ว่าจะเป็นถนนสาธารณะแบบนี้เราก็ต้องอัด top speed ของรถให้ได้เรามันเป็นนักทดสอบรถนี่ผมทำคลิปจนผมจะรีวิวรถได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า Hennessey เข้าได้นะ <laughs> เดี๋ยวไปรีวิวคันจริงอะไรเงี้ยหรือบอกแบบว่าที่รถมันเร็วได้ขนาดนี้นะครับเพราะตัวถังมันมีไม่ใช่ตัวถังสิต้องบอกว่าทั้งคันนะครับมีน้ำหนักเพียงแค่ 1,385 กิโลในขณะที่แรงม้าของมันมีถึง 1,817 ตัวมันเลยทำให้รถคันนี้เนี่ยแรงสุดๆ 440 ครับ ผมเสียวขอบทางด้านขวามากเลยนี่แหละครับทางลงเนิน สถิติใหม่ต้องกำเนิดแล้ว สถิติใหม่ต้องกำเนิดแล้ว480 ลงเนินอีกที ลงเนินอีกทียังไง500ยังไม่500เอาลงเนินอีกที503แล้วทำลายสถิติไหม4 5 6สถิติเดิมและ เฮ้ยยัง โคตรลุ้น7 8 9 10 510 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับ Hennessey Venom F5 นะครับผมสถิติใหม่ประจำช่องเรา โอ้โห เรานี่ทำลายสถิติกันเป็นว่าเล่นเลยนะเฮ้ยเชี่ยอุ้ยมัวแต่ดีใจกับสถิติใหม่ กิ้งเลยกู เมื่อกี้นะครับ510 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมว่าในเกมนี้ณตอนนี้ผมคงหา mod รถที่เร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วครับยกเว้นจะจูนเองถือว่า510 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่เป็นสถิติใหม่ของผมผมว่าเดี๋ยวเราเพิ่มกฎกันสักนิดนึงดีกว่านะครับไม่งั้นมันง่ายไปอาจจะต้องให้ผมขับ510ได้สักแบบ3วิอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดมันขึ้นมาแตะเฉยๆอาจจะนับว่ายังไม่ถึงดีกว่าไหมงั้นเดี๋ยวไว้ตอนกลางคืนเดี๋ยวเราจะมาลองเส้นนี้กันอีกรอบนึงนะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วอันนี้ก็ถนนสาธารณะที่ยังไม่ถูกเคอร์ฟิวนะครับ รถตำรวจนี่คือแบบเห็นก็มึงขับไปเถอะกูไม่ขับตามให้เหนื่อยหรอกอะไรเงี้ย F1 นี่ดูแบบกระจอกงอกง่อยมากเลย <laughs> มันอยู่ที่คนขับเดี๋ยวถ้าให้ผมไปขับนะโอ้โหมันจะแสดงพลังที่แท้จริง Super Sport บอกเลยว่ามีหนาวคลิปต่อไปไม่ดิไม่ หมายถึงคลิปที่จะเล่น Super Sport เนี่ยบอกเลยว่า มีหนาวอ่ะ <laughs> มีขนลุก จะทำลายสถิติ 510 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้หรือเปล่า สำหรับ Hennessey Venom F5 คันนี้นะครับผมผลิตออกมาทั้งหมด 24 คัน และเพิ่งจะถูกจองไปหมดเกลี้ยงในเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เอง ถือว่าเพิ่งขายหมดไปสดๆร้อนๆใครที่อยากจะมีรถคันนี้ในครอบครองนะครับเสียใจด้วยโดนจองไปหมดแล้วสำหรับคนที่มาใหม่นะครับผมมีลงคลิปทุกวันนะครับสามารถกลับมาเช็คได้ตลอดนะครับผมจะลงคลิปช่วงเย็นนะครับแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยจะอัพคลิปทิ้งไว้ก่อนแล้วนะครับใครที่อยากจะดูคลิปก่อนเวลาปล่อยคลิปนะครับก็สามารถที่จะกด Membership มาได้นะครับผมใต้คลิปกดจอยมาได้เลยนะครับ จะได้ดูคลิปที่ผมอัพก่อนเวลาปล่อยนะครับผมถือว่าเป็นการสนับสนุนผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนกลางคืนกันดีกว่าครับ เอาละครับผมทุกคนจะต้องจารึกไม่หรอกผมคนเดียวนี่แหละที่จะต้องจารึกความเร็วของรถคันนี้นะครับนี่คือการทดสอบการบินของ <laughs> Hennessey Venom F5 นะครับผม หวังว่าผมคงจะขับมันได้ดีนะครับ First Person เหมือนเดิมนะครับผมพร้อมไหมทุกคนไปครับ แรงบิดสูงมากนะครับ สักเกียร์4เราถึงจะเหยียบเต็มตีนได้1 2 3นี่คือเหยียบเต็มตีนไม่ได้เลย ไปครับเกียร์5คันนี้ <laughs> ขับสบายหน่อยครับมี6เกียร์ แย่แล้วครับผมไม่ได้เปิด map ผมว่าผมจำโค้งได้ ผมว่าผมจำโค้งได้ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่470นะครับผม420เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโหรถหน้ายกเลยอะรถเบามากนะครับผมที่มันเบาขนาดนี้เพราะตัวเชสซีและ body เนี่ยทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดนะครับ เชี่ย บินเลยอะโอ้โหนี่ครั้งแรก ที่ไป <laughs> บินอย่างนี้ตกใจหมดเลย มาครับ420ระวังระวังระวัง โอเค ผมต้องเปลี่ยนท่าจับพวงมาลัยครับลืมไปว่าจับแบบเดิมมันให้องศาที่น้อยกว่าจับแบบนี้มันได้เยอะกว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับไม่ได้แบบเป็นวิชาการอะไรนี่ส่วนตัวความถนัดส่วนตัว โอ้โห กูหมุนขนาดนี้ยังไม่พ้นอีกเหรอเนี่ยมันยังไม่ถึงตรงที่ใช้ทำความเร็วนะครับมันต้องผ่านด่านเก็บเงินก่อนถ้าใครเคยดูเนี่ยจะรู้ดีตรงนี้คือเหมือนที่เอาไว้วอร์มเครื่องมากกว่า นี่แหละ นี่แหละครับ ปึ๊บผ่านที่เก็บเงินมาแล้วเราขึ้นทางโคตรด่วนเทพเจ้ามาแล้วครับผมขอใช้สมาธิ ถึงแม้จะไม่มีรถก็ตามเถอะนะ430 440มันจะมีทางลงเนินให้เราเร่งเพิ่มได้หน่อยนึงครับ460กดไป ยกเท้าซ้ายออกจากเบรกเรียบร้อยครับกดเท้าขวาอย่างเดียว480 490ลงเนิน ลงเนินยาวแบบนี้ขึ้น500ดีครับรออะไรและ502 3 4เรื่อยๆเรื่อยๆ6แล้ว7อุ้ยขึ้นเนิน ขึ้นเนินจะสูญเสียความเร็วหน่อยนึงนี่แหละลงเนินนี้แหละ ไปครับ410 411ไหม 411ว่ะ โอเค โอเค พอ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  พอก่อนพอก่อน เป็นยังไงครับผม ความเร็วเมื่อกี้ 511 คือ top speed สูงสุดที่เราทำได้ ผมขออนุญาตกลับ pit ก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยคุยกันนะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปวันนี้หวังว่าคุณจะสนุกกันนะครับ ถ้าเกิดไม่ชอบตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับผมว่าพรุ่งนี้เนี่ย Forza Horizon 5 วางจำหน่ายนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กด sub ผมรีบกด sub เลยนะ ผมมีลงให้ดูแน่นอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการกดไลค์นะครับผมแล้วก็ทุกๆยอดวิวที่เข้ามาดูด้วย ผมคงต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวตื่นมาเนี่ยจะรีบอัด Forza Horizon 5 ให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปซิ่งที่เม็กซิโก แต่วันนี้เนี่ย บ๊ายบาย